ก็อัดคลิปติดต่อกันเลยอ่ะ ปวดลดเสียงนะครับปวดลดเสียงไม่งั้นเสียงเกมจะดังมากปวดลดเสียง ขอปรับเสียงเกมก่อนก็ได้นะ เฮ้ยดีเลยเนี่ย โอ้เก็บมาตั้งนาน เพลงโน่นนี้ก็แล้วกัน มันไม่ได้อรรถรส แล้วเราก็ไม่มี 1,44,415 ล้านบาท เงินมันดิ เพื่อนไม่รับ โอ้ย นี่โซนได้ไหมท่านผู้ชม นี่โซนได้บ่ มาเล่นโอเค ขึ้นแรงโอเคเก็บแรง เดี๋ยวทำไม่ได้14จะกด เอาเฮ้ย กด14ได้ป่ะนี่1 1 1ก็แล้วกัน1คนมา ผมเลยไม่ได้ทันได้รอเพื่อนเลย ไม่เห็น ยังไม่เห็น ขอเอาไปเสียงที่แทรกเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวขอตัดคลิปสักหน่อยก็แล้วกัน หนูก็อยู่ในเครื่องบินแล้วนะฮะก็กลับมาตอนอยู่ในเครื่องบินพอดีนะ มาลงโรงสีแล้วก็แล้วกันเปิดตาล่าแล้วนะเอาไม่ใช่โรงสีนี่ว่าสุสาน ดูพี่โอเค รถสุสานนะฮะรถสุสาน สุสานที่ลึกลับ ขออภัยเสียง องนะฮะ แทรกเข้ามา ผมไม่ได้เปิดนะ เจอปืนก็บืนแล้วเจอปืนก็บุญแล้ว เดี๋ยวมีคนขึ้นมาใช่ไหม ดูสิไม่ใช่ไม่เอาดีกว่า นี่มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ ว้าย น่ากลัวกว่าผีอีกเว้ย จะดึมจะดึม เอ๊ะจิ๊บไม่จิ๊บไม่มีโอเคเก็บของก่อน โอ้กระสุนเต็ม จิ๊บ ฮัลโหลเพื่อน จิ๊บอยู่ไหนบ้าง โอเค เอาตาล่า จะมาหลอกหลอนค่อยเลย แค่เอาตาล่าแค่นั้นเอง ขอข้าหน่อยได้ไหม นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โดนพิษไปซะจบ จำ เลยแต่ อุ้ยอุ้ยบนเขาบนเขา ตรงนั้นเลยโดนพิษโดนพิษโดนพิษ โดนต่อโดนต่อ โดนต่อ มันยิงมันยิงสวน เจอลูกสาวมาเลยครับใกล้มาก เก็บตาละ โคโน่มันก็จริงอ่ะโคโน่มันก็จริงๆอ่ะ โคโน่มันก็โก้จริง ก็มีโคโน่อ่ะครับทำอะไรก็ได้ กระโดด โอ้ยกระโดด เฮ้ยรถ มารถมา ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ เอาไปละ โว้ตกใจหมด มีกระหล่ำเลยนึกว่า กี่เหรียญมาเนี่ยโอ้จะไปแลกเป่าสามซะหน่อย อุตส่าห์จะเก็บศพสบายใจเฉิบ เติมเพชรแป๊บ โอ้ เหรียญ เจอละเจอละเจอแล้วเจอละเจอละ ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อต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 ื้อดื้อดื้อ80โอ้เป๋าสามเยียบเลย เสียงเป็นอะไรวะ <coughs> โอ้ หอดูดาวน่าจะมีคนนะเนี่ย <coughs> ไปหอดูดาวก่อน ไม่ต้องเอาแฮมด้วย ว่านาเซนามูนไม่มีเพลงก็เปิดเอาไม่มีเพลงก็ล้างเองกันละกันมาเซนามูน แล้วเก็บมาทำไมวะเนี่ย AR ไม่ใช้ จื ยาฮู วิว พอดีเป๊ะ อุ้ย อยากเป็นสไปเดอร์แมน อะไรต่อนะไม่รู้สิ มีศพด้วยอ่ะ เก็บก่อนก็แล้วกัน เออผิดไม่ติดพิษเว้ย เอ้าไหนวะ โอ้โห บ๊ายบายท่านผู้ชมนะฮะก็เจอกันนะในคลิปหน้านะ